กราบเรียนอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีเพื่อนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมา รายงานเรื่อง ประวัติของเถ้าแก่น้อยนะครับ เชิญรับฟังได้แล้วครับ
ข้อมูลทั่วไปของสถานประกอบการนะคะ ชื่อสถานประกอบการบริษัทเถ้าแก่น้อยฟู้ดแอนด์มาร์เก็ตติ้งจำกัด ตั้งอยู่เลขที่ 12/1 หมู่ 4 ตำบลหน้าไม้ อำเภอลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานี โทรศัพท์ 02-924-6285 โทรสาร 02-924-6288 ผลิตภัณฑ์หลักนะคะ คือผลิตภัณฑ์สาหร่ายแปรรูป มูลค่าการลงทุนคือ 25 ล้านบาท จำนวนพนักงาน 170 คนค่ะ ประวัติของเถ้าแก่น้อย นายอิทธิพัฒน์ พีระเดชาพันธ์ หรือต๊อบ เกิดเมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายน 2527 ในครอบครัวนักธุรกิจการศึกษา จบการศึกษาชั้นอนุบาลและประถมศึกษาจากโรงเรียนปานะพันวิทยา มัธยมศึกษาตอนต้น จากโรงเรียนเซนต์ฟรังซิสเซเวียร์ เมืองทองธานี และมัธยมศึกษาตอนปลายจากโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยจังหวัดนนทบุรี ปัจจุบันสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะบริหารธุรกิจ สาขาวิชาผู้ประกอบการมหาวิทยาลัยหอการค้า บริษัทเถ้าแก่น้อยฟู้ดแอนด์มาร์เก็ตติ้งจำกัด ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2546 ซึ่งก่อตั้งมาเป็นระยะเวลา 5 ปี และเป็นหนึ่งในผู้ริเริ่มผลิตสาหร่ายทะเลอบกรอบ ภายใต้ตราสัญลักษณ์เถ้าแก่น้อย ภาพลักษณ์ของเถ้าแก่น้อยคืออาหารว่าง หรือที่เรียกกันว่าขนมขบเคี้ยว ที่ทำมาจากสาหร่ายทะเล ที่มีคุณค่าทางอาหารสูงและรสชาติที่แสนอร่อยค่ะ
จุดเริ่มต้นจากตี๋น้อยสู่เถ้าแก่น้อย จากตี๋น้อยที่มีชื่อเล่นว่าคุณต๊อปหรือคุณอิทธิพัทธ์ กุลพงษ์วณิชที่มีความสนใจในด้านการค้าขายตั้งแต่ยังเด็ก ทั้งขายของในเกมออนไลน์จนมาเปิดแฟรนไชส์เกาลัด และด้วยความเป็นอาตี๋ที่มีความชอบในการรับประทานสาหร่ายจนเป็นแรงบันดาลใจอย่างหนึ่งที่ทำให้คุณตี๋ก้าวเข้าสู่ในอุตสาหกรรมอาหารว่างหรือขนมขบเคี้ยว โดยเลือกสาหร่ายเป็นอาหารหลัก เป็นสินค้าหลักในการเข้าสู่ตลาด โดยคุณอิทธิพัทธ์ กุลพงษ์วณิชเริ่มก้าวเข้าสู่ตลาดขนมขบเคี้ยวเพราะเห็นถึงช่องว่างของสาหร่ายทะเลอบกรอบ ในตลาดอาหารว่างหรือขนมขบเคี้ยวที่ยังไม่มีคู่แข่งรายใดมีการผลิตและจำหน่ายอย่างเป็นทางการหรือมีสินค้าแบรนด์ ทำให้คุณต๊อปเริ่มเข้าหาช่องทางที่มีการกระจายอยู่ทั่วประเทศ คือสะดวกซื้อเปิด 24 ชั่วโมง หรือเซเว่นอีเลฟเว่นนั่นเอง โดยการเลือกเข้าไปขายในเซเว่นนี้ เป็นการประหยัดงบประมาณกว่าถึงจะสร้างการรับรู้ด้วยการทำโฆษณาที่ต้องสูญเสียเงินมหาศาล ซึ่งผลตอบรับก็อาจจะยังไม่ได้ตามเป้าหมายที่วางไว้ก็ได้ นอกจากนี้การนำสินค้าเข้าเซเว่นก็จะเป็นการสร้างมาตรฐานตัวสินค้า เถ้าแก่น้อยเองคุณต๊อบปรับเปลี่ยนรับรูปแบบต่างๆของเถ้าแก่และสร้างมาตรฐานให้กับสินค้าเถ้าแก่น้อย จนได้มาตรฐานตามที่เซเว่นวางไว้ การรับสินค้าวางขายเถ้าแก่น้อย จึงได้สอดแทรกเข้าไปในกลุ่มอาหารว่างหรือขนมขบเคี้ยวในกลุ่มเดียวกันกับมันฝรั่งเลย์
กลยุทธ์พิชิตใจผู้บริโภค กลยุทธ์ที่คุณต๊อบมองเห็นในการเข้าตลาดผ่านทางเซเว่น และจะทำให้เถ้าแก่น้อยบรรลุวิสัยทัศน์ที่ตั้งไว้ก็คือ กลยุทธ์ป่าล้อมเมือง โดยเปรียบผู้บริโภคให้เป็นเมือง ส่วนเซเว่นเป็นป่า ทำให้ผู้บริโภคสามารถเข้าถึงสินค้าได้ง่าย อีกทั้งเสียเงินแค่ 500,000 บาท สำหรับกลยุทธ์ในการทำให้ผู้บริโภครู้จัก โดยมีการทำแพ็กเกจที่ราคา 10 บาท เน้นราคาถูกไว้ก่อน เพราะใครๆก็ซื้อได้ และเป็นการได้ลองทานนอกจากนี้คุณต๊อบยังตั้งชื่อกลยุทธ์ด้วยตนเองอีก กลยุทธ์ก็คือ Deep Marketing โดยระยะเวลา 3 เดือน โดยมีสโลแกน ขาดทุนคือกำไร โดยแบ่งตามอัตราส่วน 40 แจกฟรีเพราะ 60 ไว้ขาย จากเถ้าแก่น้อยสู่เถ้าแก่ใหญ่ ส่วนหนึ่งของความสำเร็จของเถ้าแก่น้อยเกิดจากการใช้กลยุทธ์ทางการตลาดที่ได้รูปแบบตายตัวของกลยุทธ์แบบกองโจร นั่นก็คือการออกแบบสินค้าที่เหมาะสมและทันกับสถานการณ์ ดังนั้นเถ้าแก่น้อยได้ดำเนินการลงทุนในการค้นคว้าและพัฒนาคุณภาพของสินค้าอย่างต่อเนื่อง เช่น การออกแบบสาหร่ายอบกรอบคอฟมาเพื่อทันกับกระแสรักสุขภาพ
สูตรลับการปรุงของเถ้าแก่น้อยนะครับ แน่นอนว่าทุกบริษัทต้องมีสูตรลับแน่นอนครับผมมีแต่ในใจแต่ว่าจะบอกหรือเปล่าอันนี้อีกอย่างหนึ่งแต่ว่าไม่ใช่คุณต๊อบแน่นอนครับผมเพราะว่าคุณต๊อบซึ่งเปิดเผยด้วยน้ำเสียงที่จริงใจว่าแม่รายละเอียดของผมฟังต่อจากนี้เลยนะครับผมจะใส่ใจทุกรายละเอียดของผมต่อสาหร่ายทุกๆชิ้นที่ได้ขายลงไปนั้นนะครับจะมีขั้นตอนการผลิตสุดท้ายสูตรลับเถ้าแก่น้อยคือความรักที่ให้กับสินค้านั่นเองครับผมจะทุ่มเทและให้กำลังใจคนรักและก็จะประสบความสำเร็จในที่สุดครับผม
วิเคราะห์ 4 พีเอช ผลิตภัณฑ์สินค้าเก็บไว้ได้นาน เป็นของที่มีคุณค่าอาหารสูง โปรตีน ธาตุเหล็ก แคลอรี่ต่ำ เหมาะสำหรับคนรักสุขภาพ ราคากำหนดราคาเท่ากับคู่แข่งขัน กำหนดราคาเพื่อกระจายกลุ่มผู้บริโภค ตั้งราคาเพื่อให้ผู้บริโภคทุกวัยสามารถซื้อได้ สถานที่ช่องทางการจำหน่าย จำหน่ายในโลตัส บิ๊กซี และจิฟฟี่ แฟมิลี่มาร์ท วัตสัน เดอะมอลล์ และคาร์ฟูร์ นอกจากนี้ยังโกอินเตอร์ โดยจำหน่ายในประเทศสิงคโปร์ ฮ่องกง มาเก๊า อินโดนีเซีย โดยการขายตรงผ่านอีเมลส่งเสริม การ ขาย ส่วนลดในการซื้อที่เถ้าแก่น้อย แลนด์มีการจัด แคมเปญลุ้นชิงโชค
วิเคราะห์ SWOT นะครับ จุดแข็ง Strength บริษัทเถ้าแก่น้อยมีชื่อเสียง ผู้บริโภคสามารถจำสินค้าได้ เถ้าแก่น้อยสามารถ แบ่งออกทางการตลาดสูง แล้วก็ผลิตภัณฑ์เถ้าแก่น้อยมีคุณภาพสูงนะครับ รสชาติเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวอยู่แล้ว ช่องทางการจัดจำหน่ายซึ่งมีหลายช่องทางนะครับ ต่อนะครับจุดอ่อนคือ weakness เถ้าแก่น้อยแลนด์ ที่เป็นหน้าร้านของบริษัทเองก็ยังมีน้อยนะครับ ช่วงนี้ แล้วก็มาต่อมาเลยครับโอกาส opportunity กระแสรักสุขภาพนะครับ ซึ่งกินได้นะครับ รักสุขภาพแต่ว่าทานในปริมาณที่พอดี การตลาดไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่ แต่ก็ยังพอมีการส่งออกน้อยอยู่นิดหน่อยครับผม อุปสรรคนะครับ Threat คู่แข่งในการตลาดเป็นคู่แข่งรายใหญ่ที่มีชื่อเสียงขายวัตถุดิบ และมีอำนาจการต่อรองสูงเนื่องจากสาหร่ายเป็นวัตถุดิบหลัก ต้องนำเข้าส่งออกนะครับ แล้วก็ต้องเพิ่มขึ้นของมลภาวะหรือภัยทางธรรมชาติให้เกิดการขาดวัตถุดิบ Communication 1. Naming การตั้งชื่อเถ้าแก่น้อยนะครับ ถือได้ว่าตั้งชื่อได้ยอดเยี่ยม เพราะไม่มีแบรนด์นี้ในตลาดไทยและตลาดโลก 2. แบรนด์ตัวโลโก้ของเถ้าแก่น้อยนะครับ นั้นไม่เพียงแต่จะเป็นมาสคอตเฉยๆ ยังมีการสื่อสารด้าน emotion แล้วก็รสชาติทำให้คนเขาใกล้ชิด และก็ราคาถูกได้ง่ายครับผม 3 นะครับ Product คือรูปแบบของสินค้า นั้นจะถ่ายได้ค่อนข้างน่ากิน และก็น่าเชิญชวนมาก 4 สีนะครับ Color มีการให้สีตาม ของสาหร่ายนะครับ สีเขียวนะครับตัวอย่าง 5 นะครับ Copy ทำได้ดีมากบ่งบอกถึงลักษณะของ ลักษณะของผลิตภัณฑ์ทั้ง3ประการนะครับได้แก่1สาหร่ายของเราเป็นของญี่ปุ่น2สาหร่ายของเราเป็นแบบของแท้ของจริง ซึ่งนำออกจากต่างประเทศนะครับนำเข้าจากต่างประเทศ3อร่อยได้ง่าย แล้วก็มีคุณค่าทางสารอาหารด้วยครับทางโภชนาการ6 โอเทอร์ มีการเว้นให้บริเวณด้านข้างนะครับของการทำเป็นเส้นหยักๆให้ดูแตกต่างและก็น่าสนใจมากขึ้นอีกด้านหลังบรรจุภัณฑ์โดยรวมทำให้ดีมากและมีจุดเล็กๆน้อยๆเพื่อให้คนได้สังเกตได้ง่ายครับผม
ปัจจัยที่ทำให้แบรนด์มีคุณค่าครับ แบรนด์ loyalty ความภักดีต่อแบรนด์เถ้าแก่น้อยอยู่ในระดับที่เกี่ยวข้องกับ อารมณ์และความรู้สึกครับ กลุ่มของลูกค้าของแบรนด์เถ้าแก่น้อยเป็นกลุ่มที่ชื่นชอบแบรนด์เถ้าแก่น้อยอย่างแท้จริงครับ กลุ่มของประสบการณ์ที่ใช้หรือคุณภาพที่รับรู้อยู่ในขณะ อยู่ในระดับที่สูงสุดโดยใช้กลยุทธ์ในการโฆษณานะครับเป็น ความสัมพันธ์อย่างครบถ้วนครับ แล้วก็แบรนด์ awareness ผู้บริโภคจะนึกถึงแบรนด์เถ้าแก่น้อยเป็นชื่อแรก เมื่อถูกถามแบรนด์สาหร่าย เถ้าแก่น้อยนะครับได้สร้างด้วยการนำลักษณะหรือมาสคอตเถ้าแก่น้อย การ์ตูนที่มีลักษณะเด่นด้วยบุคลิกที่สดใสร่าเริงสะท้อนให้เห็น ถึงบุคลิกขององค์กร ที่รักความสนุกสนานท้าทายครับ Positive City แบรนด์เถ้าแก่น้อยใช้ความเข้าใจความต้องการของผู้บริโภค ในการผลิต ผลิตภัณฑ์ออกมาให้ตรงกับความต้องการของกลุ่มเป้าหมายโดยตัวสินค้า ก็มีลักษณะรสชาติหลากหลายขนาดเพื่อ เป็นการเจาะกลุ่มเป้าหมายย่อๆลงไปอีกครับ แล้วก็ Association เถ้าแก่น้อยมีลักษณะหลายอย่างที่จะทำให้ผู้บริโภคสามารถเชื่อมโยงกับ ยังกลับ มายังแบรนด์เถ้าแก่น้อยได้โดยเอกลักษณ์แบรนด์ของเถ้าแก่น้อยนะครับ คือบรรจุภัณฑ์ที่มีทันสมัยสะดุดตาและรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับขอจบรายงานเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ